สวัสดีค่ะ เจ เค โน แนะนำให้ท่านได้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่านสามารถเข้าพักอาศัยได้เลยนะคะ บ้านมือสองค่ะ พื้นที่ขนาด หนึ่งไร่ สองงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะทุกท่าน พื้นที่กว้างๆนะคะ ตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่ง ห้องโถง สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว โรงจอดรถสามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ บริเวณรอบบ้านนะคะ รอบพื้นที่เป็นผลไม้พร้อมกับพืชผักสวนครัวต่างๆนะคะ มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ มีต้นพยุงด้วยนะคะ อายุ สาม ปีกว่า หกสิบ ต้นค่ะทุกท่าน มีไฟฟ้านะคะ มีประปาค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีต และถนนลาดยางนะคะ ห่างจากตลาดอำเภอด่านช้างนะคะ สิบ กิโลเมตร ห่างจากโรงงานน้ำตาลมิตรผล โรงงานไทยอะโก สิบ กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอหนองหญ้าไซ ยี่สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ในหมู่ เจ็ด ตำบลแจงงาม อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สนใจชมพิกัดมีใส่ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ แปดแสนเก้าหมื่น บาทต่อรองได้เข้าชมพื้นที่จริงก่อนนะคะ หนึ่งไร่ สองงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา โฉนดครุฑแดง มีเบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ ด้วย ติดต่อทักไปนัดหมายโดยตรงได้เลยค่ะ เจ เค โน แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ